ESA นะครับสำนักงานอวกาศยุโรปเนี่ยนะครับได้ทำการส่งดาวเทียมดวงใหม่ที่ชื่อว่า Biomass ขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่นะครับดาวเทียมดวงนี้นะครับจะทำหน้าที่ชั่งน้ำหนัก ต้นไม้ทุกต้นบนโลกนี้เพื่อคำนวณจำนวนคาร์บอนที่มันสามารถโอบอุ้มได้ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้3ช่องครับช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับมีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวันวันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีตและวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆมีพี่หลามกับพี่เอแล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับมาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกันแล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลยเรื่องเล่าอวกาศเนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้แล้วได้ดูทุกวันด้วยติดตามทั้ง3ช่องเลยนะครับโอ้โหนี่คือดาวเทียมดวงใหม่ ของทาง ESA นะครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับผมไม่ค่อยสบายเสียงแหบนะฮะแต่ว่าก็เป็นห่วงคุณผู้ชมว่าจะ ไม่ได้รับชมข่าวสารเรื่องอวกาศกันก็มาเล่าให้ฟังกันนะฮะทนฟังหน่อยแล้วกันเสียงแหบ แหบเสน่ห์คิดซะว่าฟังอะไรนะ นักร้องเสียงแหบๆใครนะมีใครบ้างลอสจวตคิดว่าฟังลอสจวตอ่านข่าวให้ฟังแล้วกัน Have I told <laughs> เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะฮะ ทาง ESA ก็ได้ประกาศนะฮะว่าการประสบความสำเร็จในการส่งดาวเทียมดวงใหม่นะครับ หลังจากที่ปล่อยขึ้นไปด้วยจรวดนะฮะที่ฐานอวกาศในเมืองคูรูประเทศนิวกินี แล้วก็แยกตัวออกจากตัวจรวดนะฮะได้ประมาณ75นาที หลังจากนั้นศูนย์ควบคุมดาวเทียมของ ESA ก็ได้รับสัญญาณแรกของดาวเทียม Biomass นะครับ ซึ่งสามารถทำงานได้ตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ดาวเทียมดวงนี้จะโคจรไปทั่วโลกโดยปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่แปลกประหลาดมากนะครับเป็นหน้าที่ในการตรวจวัด มวลชีวมวลของต้นไม้ทุกต้นบนโลก โดยทาง ESA กล่าวว่า บนโลกเราทุกวันนี้นะครับป่าไม้ได้ดูดซับทำหน้าที่ดูดซับแล้วก็กักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซึ่ง สามารถกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ 8,000 ล้านตันต่อปีซึ่ง ต้นไม้เหล่านี้แหละจะช่วยควบคุมอุณหภูมิของโลกนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยการตัดไม้ทำลายป่าการบุกรุกพื้นที่และปัญหาป่าเสื่อมโทรมโดยเฉพาะในเขตร้อนชื้นเนี่ยมันก็จะทำให้คาร์บอนนะครับที่อยู่ในต้นไม้ที่ประสบปัญหาเหล่านี้ ถูกปล่อยกลับขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศซึ่งอาจจะส่งผลเปลี่ยนแปลงต่อสภาพภูมิอากาศของโลกเราเหมือนอย่างที่เราร้อนอยู่ทุกวันนี้นะฮะคือนอกจาก มนุษย์เราเนี่ยจะสร้างคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นให้มันขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศมากขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทางอุตสาหกรรมการใช้รถการใช้ถนนการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลก็ตามแต่อีกสาเหตุหนึ่งก็คือต้นไม้ที่เหลือน้อยลงด้วยนะฮะอีกหน่อยเราคงมีคอนเสิร์ต ปลูกต้นไม้กันเหมือนสมัยก่อนนะฮะให้โลกเราสวยพวกเรามาช่วยกันอีกหน่อยเราคงต้องมีครับนะเพราะว่าวิธีการที่จะกำจัดคาร์บอนในโลกนี้นะครับดีที่สุดคือต้นไม้นะครับ ทาง ESA ก็เลยอยากจะได้ข้อมูลจากต้นไม้ที่เราหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งคาดว่ามีอยู่ประมาณ 1.5 ล้านล้านต้นบนโลกถ้าเราสามารถชั่งน้ำหนักต้นไม้บนโลกทั้งหมด เราก็จะสามารถกำหนดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ ที่ ต้นไม้ทั้งหมดสามารถโอบอุ้มไว้ได้ ถ้าเรารู้ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราปล่อยออกมา แล้วเราอยากจะกำจัดให้โลกนี้มีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เราต้องคำนวณจากจุดนี้เป็นต้นไป ดาวเทียม Biomass นี่แหละครับ ที่เป็นดาวเทียมที่มีเรดาร์แบบ P-band นะฮะ P-band เนี่ยในเนื้อข่าวเนี่ยไม่ได้บอกอะไรไว้นะครับผมก็เลยไปเสาะแสวงหาว่า P-band มันคือคลื่นความถี่ช่วงไหน ผมปรากฏ ได้ข้อมูลมาคร่าวๆซึ่งอาจจะถูกหรือผิดก็ได้อย่างไรท่านผู้รู้ช่วยแนะนำด้วยนะฮะ P-band คือคลื่นความถี่ช่วงตั้งแต่ 300 เมกะเฮิรตซ์ ไปจนถึง 1,000 เมกะเฮิรตซ์หรือว่า1กิกะเฮิรตซ์นะฮะเป็นช่วงย่านความถี่ต่ำซึ่งถ้าหากเราใช้เรดาร์ที่เป็น P-band นี้โดยที่ผ่านมาเนี่ยดาวเทียมที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าบนโลกเรา ยังไม่เคยมีเรดาร์ที่เป็นย่านความถี่ P-band มาก่อนเลยนี่คือครั้งแรกของดาวเทียมที่ขึ้นไปบนนอกอวกาศเขาบอกว่าที่ความถี่นี้ใน P-band นี่นะฮะตัวเรดาร์มันจะสามารถเจาะทะลุป่าทึบนะคือเวลาป่ามันสูงต้นไม้ทึบๆเนี่ยมันจะมีใบไม้บังเต็มไปหมดมันสามารถเจาะทะลุเรือนยอดของป่าแล้วก็วัดชีวมวลของเนื้อไม้ได้ ส่วนที่เราต้องการวัดมากๆมันก็คือลำต้นกิ่งก้านส่วนที่เป็นเนื้อไม้นะฮะเพราะว่าเวลาต้นไม้ดูดซึมคาร์บอนไดออกไซด์นะครับมันจะเก็บเอาไว้ในเนื้อไม้ของมันนี่แหละนะฮะเพราะฉะนั้นการวัดตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำให้เรารู้ว่าถ้าต้นไม้ทั้งโลก 1.5 ล้านล้านต้นมีมวลเท่าไหร่ เราก็จะเก็บ ตัวคาร์บอน ไว้ได้เท่านั้น อันนี้เฉพาะป่าไม้นะครับ ยังไม่รวมทะเล จริงๆแล้วทะเลเนี่ยก็เป็นที่ที่หนึ่งที่สามารถกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีมากๆนะครับ ยิ่งทะเลยิ่งลึกยิ่งกักเก็บได้เยอะนะฮะซึ่งอันเนี้ยก็ต้องศึกษาในลำดับถัดไปนะฮะคุณซิโมเนต้าเชลี่ผู้อำนวยการโครงการสังเกตการโลกของ ESA นะครับบอกว่า ด้วยการคำนวณแบบชีวมวล มันจะทำให้เราได้รับข้อมูลใหม่อันสำคัญเกี่ยวกับปริมาณคาร์บอนที่ถูกกักเก็บไว้ในป่าทั่วโลก และจะช่วยเติมช่องว่างสำคัญในความรู้ของเราเกี่ยวกับวัฏจักรคาร์บอน และเราจะสามารถปรับปรุงสภาพอากาศของโลกได้ เมื่อเรดาร์วัดผลแล้วนะครับข้อมูลจะถูกส่งไปที่ตัวสะท้อนตาข่ายขนาดใหญ่และส่งต่อไปยังศูนย์ควบคุมภารกิจของ ESA ในขณะนี้ ดาวเทียม Biomass นะครับกำลังโคจรอยู่เหนือป่าฝนอเมซอนซึ่งเป็นป่าฝนแห่งหนึ่งจากหลายแห่งที่เป็นเป้าหมายของดาวเทียม Biomass ตัวนี้ที่ต้องการไปสแกนนั่นเองนะครับ ในอนาคตนะครับ ESA บอกว่าถ้าเราประสบความสำเร็จกับเรื่องนี้นะครับเรายังสามารถนำเอาหลักการนี้ไปใช้ในสภาพแวดล้อมอื่นๆได้ด้วย อย่างเช่นเราไปสามารถไปศึกษาธรณีวิทยาใต้ผิวดินในพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายหรือโครงสร้างแผ่นน้ำแข็งหรือแม้กระทั่งลักษณะภูมิประเทศในบริเวณที่มีป่าหนาแน่นได้ด้วยเช่นกัน ถ้าเรารู้ข้อมูลทั้งหมดทั้งโลก อย่างละเอียดถี่ถ้วน เราก็จะสามารถจัดการกับสภาพแวดล้อมของโลกเราได้ นี่คือความก้าวหน้าครับมนุษย์เป็นคนทำให้โลกนี้ทรุดโทรมลงมนุษย์นี่แหละที่จะเป็นคนทำให้โลกนี้ดีขึ้น ให้โลกเราสวยพวกเรามาช่วยกันแหมเสียงแหบจริงๆเรื่องเล่าอวกาศ